ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่เอสดีแล้วก็พี่กุ้งนะคะ ก็มารับรถคันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เอ็ดดี้กันค่ะว่าชอบนิสสันยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่เอ็ดดี้สำหรับนิสสันค่ะ
จริงๆ ผมเคยใช้นิสสันมานานมากตั้งแต่ซันนี่จนกระทั่งเป็นเซฟิโล
ค่ะ
เอ สามสาม
ค่ะ
พอใจสมรรถภาพรถพอใจงานบริการอยู่แล้ว แล้วก็โอเคทางด้านประกอบกับน้องชายก็ใช้รุ่นนี้อยู่
ค่ะ
เขาก็แนะนำว่าดีประหยัดน้ำมัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราสนใจเรื่องประหยัดน้ำมันเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยสนใจเรื่องทางด้านของตัวรุ่นอเมร่ารุ่นปี สองพันยี่สิบสอง
ค่ะ
ครับ ประกอบกับ ผมเผอิญไปเปิดใน YouTube เจอผึ้งนิสสัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ย <laughs> ผมก็เลยกดลอง follow ดูสักพัก เฮ้ย โอเคฮะ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับทางด้านของตัวนี้ได้ลองติดต่อดู เรื่องของการตอบต่างๆเร็ว แล้วก็คุยกันค่อนข้างเข้าใจกันง่าย แล้วก็ก็เลยสรุปเป็นนิสสันจากด้านหน้าของศูนย์ที่นี่บางบัวทอง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้พึ่งก็ขอขอบคุณพี่เอ็ดดี้นะคะ แล้วก็พี่กุ้งและครอบครัวนะคะ ที่ให้โอกาสพึ่งได้ดูแลนะคะก็ยังไงติดขัดตรงไหนก็สามารถโทรหาพึ่งได้ตลอดนะคะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ ขอให้พี่ขับขี่คันนี้ปลอดภัยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ครับ